เอาละครับครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมมาที่ channel อีกเช่นเคยเลยนะในตอนนี้เราก็อยู่ในเกม MadMax นะฮะโอเคเลยนะฮะหลังจากที่ ได้เลิกพยายามนะฮะเราจะมา cast เกมนี้กันนะฮะโอเค ไม่ได้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าไปเลยดีกว่านะฮะ กดปุ่มเข้าไปแล้วนะฮะ MadMax นะครับผมลองเล่นไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อปรับจูน setting อะไรต่างๆนะครับโอเคนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเลย1 2 3อ้าวตั้งอันแรกครับ เริ่มครับผม มานะครับเปิดตัวมาอย่างอลังงงนะ มัน ตอนนี้มันกำลังล่าเราอยู่ครับ มันกำลังขับได้ตามน้องแม็กผู้ฆ่ายักษ์ไม่ใช่ละ กำลังแสดงความอยากได้รถเรานะครับกำลังไล่จะมาโด้รถเรานะครับ มันไม่เห็นเราแล้ว มันบอกให้แยกออกนะฮะ อันนี้บอกไม่ให้แยก ไอ้นั่นมันขับรถแกง กลัวครับกลัวแล้วมันก็โดนนะครับผม ลูกซองแสกหน้าจังหวะนี้โอ้โห1 รุม 10รู้จักหรือเปล่าโอ้โห การปะทะแค่ครั้งเดียวก็ ทำให้ชนะ
Was one such man,
ได้นะฮะ
one who had lost all,
ถือว่า เป็นคนที่โหดเกิน
over and over, and to this he had lost his sanity. His was a never-ending journey away from the phantoms of his past.
MadMax นะครับเป็นเกมที่
He believed he could silence the
สร้างมาจากหนังนะแต่ว่าเนื้อหาไม่ได้เหมือนของหนังเนี่ย
and find peace
ซึ่งผมก็ยังไม่เคยดู
beyond a place he called
หนังนะครับ แม็กนี้เป็นคนที่
the Plains of Silence.
เหมือน
He now had the vehicle,
พลัดพรากจากคนที่ตัวเองรักมาจากสิ่งตัวเองรักทุกอย่างนะ
the weapons, the provisions and the fortitude.
แล้วตอนนี้ ก็
He only needed the fuel.
ต้องมาเผชิญโชคกับ
And here
โลกหลังที่ โลกตายไปแล้วนะครับ
there was but one place to go for fuel.
เพื่อ เขาจะอยู่ได้โดยใช้
Castellan.
ทรัพยากร อ้าวอันนี้ก็จะโดนตุ๋ยนะฮะ รถอยู่แค่เอื้อม จะหล่อไปแล้วนะครับ ไปแม่โอ้ โหดมากเลย เอาแล้วครับเอาแล้วเอาโดนล็อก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 ยังไงเรียบร้อยครับ โดนตุ๋ยไปที่เรียบร้อยนะครับ มาแล้วจ้าไอคนนี้น่าจะชื่อว่าชื่ออะไรวะสโคตัสเหรอใช่ไหม น่าจะใช่ มาแล้ว ดูการแต่งตัวดิครับดู สังเกตแค่รถมันก็รู้สึกว่าอลังการงานสร้าง นี่ครับมันโดปืนเราไปด้วยเย็ดเค
Here's the fox who thought he'd plunder from Scabrous Scrotus.
3 ทีนะครับเลือดพุ่ง เอ้ยมาเอารถเราไปแล้ว ดูดิมันตุ๋ยเรา 4-1 เรียบร้อย ตูดฉีก แม็ก เออ ถึงก็เลื่อนพุ่งเลย ครับยังครับยังไม่ถึงคราวของแม็กนะครับยังไม่ตายหรอกครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โหแม็กใจสู้มากครับกระโดดตามขึ้นไปแล้ว จังหวะนี้ยังไง จะปลดล็อก ปลดได้ก็ไม่ใช่คนแล้วแม็ก ปีนขึ้นไปแล้ว ของหมา มันสั่งให้มากัดเราแล้ว โอ้โดนฟาดดู มึงนักเลงมากมึงเก่งกับหมาเนี่ยต่อยเด็กเตะหมาถ้าผู้หญิงต่อยไปได้เฮ้ย เอาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหดูด้วยดูด้วยดูเราด้วย ไงล่ะไงล่ะโอ้ยมันเอาปืนลูกซองยิงเรา เลยหัวเลือดสาด โอ้โห ไม่ตายอ่ะมันคนปะเนี่ยกลางหัวมันเข้าไปครึ่งหัวไม่ตายเอามาแล้วครับเร็วแล้วจ้า วอร์เนอร์ มาแบบเป็นหนังเลยครับ MadMax ให้เสียงภาษาไทยโดย น้องเอมมี่นั่นเองนะฮะ ไอหมาแดกกูไปเนี่ย เอ้ยโอ้โหตกใจ อย่างนะฮะน้องหมาใจดีเห่าทำไมเนี่ย
Easy, dog. Don't bite.
เด็กดี
I'm not in the mood for another brawl.
ออกแนวไม่มีเวลาเล่นด้วยด้วย นะครับน้องหมาขาหักด้วยนะฮะ
This setback would not stop him. He would have his peace, even if it meant another war. And war was coming, because he had created a mortal enemy.
เขาได้ประกาศสงครามขึ้นมาแล้วนะครับ ได้สร้างสงครามขึ้นมาแล้วครับ เอาเลื่อยไปปั่นหัวนั่นสโกตัสมันก็ไม่ตายด้วยนะมันก็ไม่ใช่คนแล้วเนี่ยเฮ้ยน้องหมาเด็กดีนะฮะเขาหาลูกซองให้เราเยี่ยมเลย ยังรอ เรียบร้อยเปิดตัวมาอย่าง สวยงามนะครับเรามาเริ่มกันเลย ถือว่าแจ่มแมวครับแจ่มโบจาเบะนะครับ สังเกตนะฮะตอนนี้ดูสิ มีพวก ปะการังด้วยนะแสดงว่าเมื่อก่อนตรงนี้ต้องเป็นทะเลแน่นอนเลย spacebar เป็นตัวนี้เหรอไม่ใช่กระโดดเหรอ น่าจะเป็น spacebar เหรอ อ๋อครับผม แล้ว spacebar ครับกระโดดด้วย control ซ้ายนะครับ ไปเอา water หมาโอ้โห น้องหมาจ๋ากินซะ แทบหมด ในอายุที่แบบว่ามันแห้งแล้งหรือว่าโลกที่ตายด้านแล้วหมา
Dog isn't
<laughs> น้ำนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะฮะ ในการเอาชีวิตรอดนะครับ อุ้ยพี่หมาใครทำอะไรหมาเมื่อกี้มันบอกว่าเหมือนหมาจะไปพบอะไรข้างล่าง เฮ้ยเมื่อกี้ คุณได้ยินเสียงไหมใครทำอะไรหมาเราเฮ้ย
Right?
มึงจับหมาแล้ว
Dismantle you quite gently. What? No, no.
เรียบร้อย
Not for eating.
มันไม่ได้มีเอาไว้กิน นั่นคุณด้วยเหรอ
As a walk inside, the other gives birth. Start ablaze by godly plug ignite. Revolution upon revolution, rejoice! Please, don't kill Chum Bucket! Please!
Please
Hey! <laughs>
Why shouldn't I?
อย่าฆ่าค่ะ
Because I know you.
รู้จักเราด้วยครับมันบอกว่าเรารู้จัก คุณเนี่ย
I spied you in the long lookers.
มันบอกมัน
Left you for the blowflies and snatched your ride, and now you be looking to snatch it back.
แอบมอง เรามาจากระยะไกล
That's what the prophecy says.
มัน บอกว่าเราเป็นคนที่ขับรถ
You're the driver.
เนี่ย คนขับรถ
That's right.
Then Chumbucket is your man. Eh? I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your car. I do say. That's right. See, she's not running now. Sorry for that.
ปล่อย มาละ
I came here for the parts. You see, I'm a black finger. I can make it work again. And I Dinky D, too, is going to need an overhaul.
ชื่อดิงกี้ดีเหรอ หมาเราชื่อดิงกี้ดีเหรอไอ้ตัวนี้ชื่อชัมบาก้านะฮะ
Don't go stray.
เราไปแล้ว
I know you'll find me and dismantle me. I know. Chumbucket's not stupid.
บอกว่าจะหนีนะ บอกว่ามันไม่โง่ หรอก
Over here. Over. Come look.
โหหนีไปเดี๋ยวก็คุณก็ตามเจออยู่ดี อ้าว ว่าไงชัมบาก้า กด E เพื่อสปีกนะฮะโอเค ครับ
Dog's bleeding out.
Oh,
<laughs> เมื่ อกี้
I can fix it, but I do my best work in my sanctum.
เลือดมัน ไหลอ่ะ
First the car.
ดูหมา
I need wire to fix my buggy, but then I can show you where they took the black on black.
อยากได้รถ Back on back เลย
Where do I find wire?
Up that path! But before you go, grab some grit
มันบอกว่าเดี๋ยวมันมาหารถ ให้นะครับแต่ว่าต้องไปเอาอะไหล่มาจาก
You must be running on fumes.
ด้านใน ด้านนู้นด้านเนี้ย ไปเอาเศษ สายไฟแล้วทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร กดชิปโอเคชิปซ้ายเพื่อวิ่งได้ครับโอเคครับ วิ่งไปแล้ว เข้าซ่องหิน เฮ้ย
Now what we got, dead man? Anything for me?
กด E เพื่อรูท สแคปกับ
Ammo.
อะไรวะกระสุน โอเคไม่เจอนะครับไอ้คนนี้ ไม่ได้ตายอ่ะ เอาแล้วครับ เจอประเด็นแน่นอนจังหวะนี้ ตั้งขึ้น กด E เฮ้ย เฮ้ยดูมัน ลอง stealth ไปเนี่ย ดูอ๋อเฮ้ย อะไรวะ ปีศาจมึงปล่อยคนเป็นอย่างนี้ได้ไงกด โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนเปิด กำลัง เอ้ยโอ้ยสองหมัดเลยอะอะไรอะ โอ้โหโดนเป็นสองหมัดหน้าสั่นเลยครับมันบอกคลิกขวาอ๋อคลิกขวาใช้ลูกซองได้ หัวร้อนเลยฮะโดน แม่งเปิดกูอีห่าไม่ไหวแล้วครับเดือดเดือดอันนี้เดือด บอกเลยเดือด มึงพวกมึง มามึงมานะฮะโอเคกดคลิกซ้ายเพื่อต่อยนะครับแบบการตามนั้นครับโอเค เข้าไปเลยอ้าวกดผิดเธอไป อ๋อ คลิกขวากัน โอ้ย โอ้ยโดน ต้องหมัดหนักหน่อยหมัดหนักหน่อยเจออาวุธว่าเฮ้ยเก็บได้ไหม เอาเก็บไม่ได้เหรอ กด อ้าวมันกดเฮ้ยเจอ มา กันได้เว้ย แป๊บนึงครับผมรู้สึก หน้าเทาอ่ะ อึกกันได้ แม่งเอ้ยมีความมันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรา มัวแต่ติดเล่นเนี่ยหน้าสั่นหน้าชาเลยเนี่ย สไตล์ เอาน้ำก็หมดเด็ดเข้ เดี๋ยวเราขอสำรวจหน่อยนะครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่านี่ เจอ scrap นะครับ กด X เพื่ออะไรครับ กด X มันบอกกด X อ๋อ โอเคเพื่อว่ารู้ว่าทีนี้ ค้นหาครบหรือยัง มันบอกออนเนี่ยเดี๋ยวเราเหลือ scrap อีกหนึ่งอันโหหน้าสั่นเลยครับตอนนี้ รูท 100% แล้วนะครับโอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โหไม่มีน้ำจริงเหรอ เดี๋ยวผมลองหากันนะครับเผื่อจะเจอ มันน่าอาจจะมีน้ำนะเว้ย โถ่เอ้ยเรา หน้าสั่นแหละ <laughs> โดนไม่ได้ไม่น่าไป โอ้โหเลือดสาดด้วยใช่เลือดไหมเนี่ย โอ้โหแม็กเราขอโทษเรากากเอง ดูจอกู <laughs> ดูจอดิครับ หน้าสั่นเลยอะบอกกลับไปหาโอเคนะครับภารกิจบอกให้กลับหาชัมบักก้าน้องชัมชื่อชัม น้องชัมเอ้ย เดี๋ยว
Not yet.
อะไร
You are not ready.
นี่ครับมันแปลว่าไม่เย็นไม่ใช่แล้ว <laughs> รอก่อนเดี๋ยว จำได้ขามามันไม่มีวิเหรอครับเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยไอ้รอยฝาผนังอะ มันต้องมี เงื่อนงำ เรื่องนี้มันต้องมีพลังงานบางอย่างแน่นอน จังหวะนี้นะฮะเราก็ต้องลงไปหาน้องชำก่อนน้องชำจ๋า
Hurry, Saint!
มีเลือดให้ข้ากินหรือเปล่า ลิงที่ดีทำไมเฮ้ย เอ้ยมึงเดี๋ยวนะมึงกิน
Oh.
อ๋อ
Here I heard the bloody sounds of a smackdown.
มึงกินหมากูแล้วปะเนี่ย
You're not leaking, are you? Tell me you're not leaking.
อ๋อเราได้มาแล้วโอเค
Huh? Praise be! Praise be!
หมา เราได้หมามาแล้วครับ
My buggy's just over here.
อ้าวเลือดเราฮิวเองด้วยครับใช่ไหม เลือดเราฮิวมันอยู่ระดับนี้ถือว่าแจ่ม ผมนึกว่าเราต้องหน้าสั่นตลอด ผมเห็นนะครับคุณเห็นไหม อาหารหมาครับอาหารหมามันกินได้นะครับ กินได้ไหมเราถ้าเราอุ้มหมาวางหมาเลยไหม
My buggy awaits! Out here!
โอ้ยอยากกินอาหารหมา มีความหิวครับมีความหิวก็หาย น้องช่ำรอพี่ก่อนพี่กำลังเดินไปหาแล้วจ้า โอ้เป็นคนดีมาก ทำไมเนี่ยอุ้มหมาแค่นี้มันเดินสโลว์ลี่ขนาดนี้ น้องช่ำช่วยกูหน่อย ช่วยบ้างดิทำไมโอเคดีมาก
This way!
This way ดูแลจ้านำไปเลย ตอนนี้พี่มีภารกิจยิ่งใหญ่ต้องอุ้มน้องดิงกี้ดี น้องดิงกี้ โอเคเอาหมาใส่ไว้หลังรถนะฮะ
Easy, dog.
Easy dog
Easy.
easy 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 dog
Rev it up and go, Saint. The buggy's humble, but
กด R เพื่อเข้ารถ
she can haul.
โอเคครับกด R นะฮะโอเคขับรถปกติ แวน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  ผมบอกเลยผมเนี่ย ขับรถเทพ
Sooner I get my car back, the sooner I'll be on my way.
มาก มาแล้วครับจังหวะนี้
Oh, amen! Huh? May we arrive in time to save your black on black from slaughter.
จังหวะนี้ นะครับ เดี๋ยว
These barbarians love to chop.
น้องดิงกี้ดีนะฮะ แวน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 กันหน่อยจังหวะนี้ เฮ้ย เทพครับบอกเลย
Yes,
นะในเกมขับ
from that looky-look point, we may be able to spot your car.
รถ บอกเดี๋ยว อ๋อ นี่พาเรามาจุดที่ สังเกตการณ์นะครับ
We can see the camp from up there
นี่ครับ
without risk of detection.
ให้เรามาดูแคมป์อ้าว อ๋อให้ตามเหรอ ก็ตามแล้วนี่ไงไปสิ
Over here! Huh? Over! Come look!
คำลูกให้มองอะไรครับนี่ ไง
You see, this is where the thick-brow squat and cut.
มันบอกเป็นแคมป์ของ พวก ไอ้พวกตัวขาวครับพวก
Butchers.
สมุนโจ๊กเกอร์
Infidels. I wonder...
พอแล้ว
Oh, yes, look. There.
พุสโกตัส
Scabrous Scrotus is their king. Yeah, he's a big bastard from the gas town, you see.
เฮ้ยดูดิ รถเราปะเฮ้ยใช่
Scrotus always keeps the best parts for himself, you see.
Yeah, but he's not here now. You see, I don't see the Land Rover.
I'm getting my car back.
Wait, wait, please.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม็ก
An idea.
มันก็เดือดร้อนอีกแล้ว
It's better for you
นะฮะจะเอารถให้ได้เลยครับบอกให้รอ
it's better for me. Just listen. Look,
น้องช่ำบอกรอก่อน
your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again.
บอกรอก่อนนะครับ
Huh? Now I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black.
รอก่อน เดี๋ยว พูดว่านะแม็ก ไม่ใช่ กูบวกเลยล่ะ เรียบร้อยนะครับ
Yeah?
แยกรถกูเรียบร้อย
How tough, how fast?
เร็วได้ไหม
There.
เร็วไหน โอ้เร็ว มาก
Faster than fear. Tougher than an iguana's gonads.
รถมันจะเร็วแหละมันจะดีอะไรขนาดนั้น
Come, come, come with me. We mustn't be seen. Huh? I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm going to show you, you'll be shouting holy all day long.
โอเค บอกให้ ไป <laughs> อะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะน้องช่ำ ถ้ามันไม่ดีจริงนะมันบอกอวดโอ้อวดล้นมากเนี่ยรถมันดีอะไรขนาดนั้น โอเคนะฮะ ตอนนี้บอกให้กด เลข1เพื่อทำการส่องกบ
Yeah, good cover. Perfect place to build a car.
เราขอส่อง กบหน่อย แถวนี้ ไม่มีใครเอ้ยนั่นไงมีกบหลาย กบเยอะเลยครับ โอเคครับกด ตอนนี้อ๋อมันให้เข้าไป ที่
Come, Saint. Yes, I have much to show you.
บ้านของน้องช่ำหรือเปล่า ไปน้องช่ำ น้องช่ำ
What is this place?
เอ้ยเดี๋ยว
You are in the outer graves.
ว้า
Over there is the great
โอเค
white.
เราต้องขับไปรถไปบ้านขับ
Ancient seabed.
รถไปบ้าน
I'm not sure. No, but we are at the bottom. It doesn't get any lower than this.
ดูความเทพด้วย ความเทพนี้ เซียนมันเลี่ยนมานะครับทำเซียนมันเลี่ยนมา ตอนนี้นะฮะเราก็จะมาถึงบ้านของน้องช่ำแล้ว อู่รถนะครับ โอเคถึงบ้านลงเองด้วยโอเค เดี๋ยว
When you're ready, Saint,
แล้วหมาเราไม่ ลงเหรอ
the hideout awaits.
เฮ้ยเราเจอ อะไรไม่รู้กูเจอของดี เจอน้ำจ้า ดูดขอสูบหน่อย ขอกรอก
Come.
อะไรมึงรีบเหรอช่ำขอแป๊บหนึ่ง น้องเช่มแช่มลำใจเย็นๆนะ น้องเช่มแช่ม
My sanctum.
ขอกินหน่อย ขอสำรวจก่อนด้วยเรานิสัยเราขอ ไม่มีอะไรเลย ช่ำพี่มาแล้ว ครับว่าไงครับ
I'm sure the plans.
เปิดให้เราดู อะไร ไหนขอดูหน้ารถเจ้าหน่อย
Come and see. Huh? Come and see, old saint.
ทำ สิ
Huh? The dream,
ไปดู
the hallucination become truth.
เรียกร้องอะไร ขนาดนั้นช่ำใจเย็นๆนะ
The angel made steel.
น้องช่ำ น้องรอพี่ก่อน
By the fire that moves the piston, by the tranny on all high, by the cam and the U-joint, blessed be, there she lies, the magnum opus.
โอ้โห มันเป็นเหมือนรถของ อย่างกับพวกเทพเจ้าเลย
Here she is.
มันเทพเจ้าแห่งรถเนี่ย Fast and Furious ปะเนี่ย
This ain't a car.
นี่มันผ่าน
It's just a mess of parts.
น้องวินดีเซลแล้ว
No,
นี่มันใช่รถ
no, no. She's knowledge from the numinous, divinely inspired.
<laughs> ดักเกษตรขยะ
She wills herself along this world.
มันขับ ได้เป็นดูไม่ได้โครงเหล็ก
Look!
มันเติมน้ำมันตรงไหนนะฮะ ดูดิ
See, here. Divine drive shaft and a symbiosis of faith.
เห็นปะ คุณเห็น คุณเห็นมันผมเห็นไหม
Modded and made to measure.
รถมันไม่มีโครงเหล็กเอ้ยมัน ไม่มีเครื่องเลย
Want some of that old-time religion, huh? We got a classic whammy turbo high dog.
นี่ มันเอาความรู้มาจาก ไหนตั้งหนาวะ
Hell yeah! Bulletproof and torture-tested.
เทอร์โบ
Aesthetically upgraded with chumbucket overdrive.
ดูครับดูครับ
Coils and springs, shocks and links too.
มี พินเขียว ด้วย
It's got to be 8 cylinders, nothing less.
Yes, we will get there. Yes. First, we have to get her beautiful body.
อ๋อ มัน เราต้องไปเอา
Show me where it is.
Yes. No time like the present.
body body เขาเรียกว่าอะไรโครงรถ
Come on, Sid. We must go.
โครงรถนะครับตอนนี้มันยังเป็นแค่แบบว่า รถไปเปลือยอะไรประมาณนั้นมันจะให้เราไปเอาโครงรถนะฮะมาใส่นะฮะโอเค เพื่อเป็นรูปเป็นร่างอะไรประมาณนั้น โอเคภารกิจของเราไป
We will liberate her body from a place sad and strange, where the chariots of old went to die.
เดี๋ยวในแผนที่
A place
ให้ไปไหน
the graveyard.
ใจเย็นนะโอเค
Where we must go in the dead of night,
เฮ้ยทำไมทางนู้นมีให้รู้ด้วย
because their guardians are away on their
มีความอยากไปแต่ ว่าไปตามภารกิจก่อนดีกว่าครับ
hunt.
โอเคนะฮะตอนนี้เราก็จะขับไปแล้ว น้องแว้นน้องแว้น และคันแรกที่เราขับมามันไม่ดีตรงไหนวะ มันก็
We are low on fuel.
เฮ้ย
Unfortunately,
น้ำมันจะหมด
Gastown comes the blessings of gasoline. We should find enough fuel for us to make it to the graveyard.
มันบอกหาน้ำมันได้จากไอ้พวกแก๊สไอ้นั่นอะแก๊สเท้าไอ้พวกลูกอะไรของไอ้พวกสมุนของสโคตัสอะไอ้พวกนั้นอะ ตรงนี้ปะ ตรงนี้ปะ
Over there, fuel cans!
ไหนคือน้ำมัน ข้าต้องการน้ำมัน นี่ไง
Empty.
ว่างเปล่า แต่มีสแคป เย็ดแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มได้เอ้ยยังมีอันนึง รูท 100% จ้า ระดับนี้แล้ว
Whoever was here is long gone now, along with anything of use.
There's fuel all around. Keep your eyes peeled.
ไปครับเราต้องไปกันต่อแล้วฮะเราต้อง เดินทางไป
Ooh,
เอา โครงรถให้ได้
big steel gift box. What prizes do you hold?
ตอนนี้น้ำมันเราก็ยังไม่ได้เจอนะฮะเฮ้ย
She's out of gas.
น้ำมันหมด ตายซะ มาเลย
What a great value we're in luck.
มันก็ได้เปรียบ
We may refuel and demolish.
มายังอ่ะ <laughs>
You with them!
ดูมันดิครับ <laughs> มาดิมา
Gas!
เออ เฮ้ยมันออกมาแล้ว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  เรากดได้เปรียบ
Now it's my turn.
กระทืบ อ้าว
Come here. That the best you can do?
coming ในเมื่อมัน
Full tank.
อันนั้นไม่ได้แล้วก็มาลอยน้ำมันนะฮะ เดี๋ยว
This was you want? Come and get it.
กด D
Fill her up
โอเคกด F นะ ครับ
all the way to the brim.
เติมน้ำมันขอกรอกหน่อยขอกรอกหน่อย แล้วกรอกน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ
Praises, she's full.
มาดิมาดิ ลุกเรือมาดิเออโอ้โหนึกว่าเอาอะไรมาปา
Let's bring an extra for moving or blowing something up.
บอกเราสามารถเอาน้ำมันไปเก็บหลังรถได้ โอเคเก็บ น้ำมันล้างไว้หลังรถ
Now, let us make haste before the nightly hunters return to their lair.
กดเก็บ scrap ก่อน เหลืออีก scrap อันหนึ่งครับ scrap อันหนึ่ง scrap อีกอันหนึ่งอ๋ออยู่นี่ไง รูทอ๋อบอกเลยระดับนี้แล้ว เอาไปอีกถังหนึ่งไหมเอาไปสัก10ถังเงี้ยดูดิพื้นที่ไว้ข้างล่างเต็มเลย เดี๋ยว โอ้ยอีห่ามึงอ้าว บอบบางเหลือเกินออนแอร์จนเกินจะเข้าใจครับ เดี๋ยวครับมันมีให้กดตั้งหลายปุ่มนะครับกด F โอ้เดี๋ยวกด โอ้โห กด F เพื่อจุดไฟได้ด้วยเย็ดเข้ โอเคนะครับเราไปต่อกันดีกว่าภารกิจของเราให้ไป ไปตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขา <laughs> เรียกว่าอะไรอ๋อ โอ้ทำไมหนทางดูยาวไกลเหลือเกินนะฮะ แว้นครับเรียกแว้นแล้ว เกมแข่งรถบอกให้บอก <laughs> ลิ้นพันเกมแข่งรถขอให้บอกผมนะครับบอกเลยผมเนี่ยเซียนมากนะครับในการขับรถ โอ้โหแป๊บเดียวโอ้โหดูทาง
Nobody around. Their gate unguarded. The gasoline saint. Huh? One blast should split it wide open.
เราต้องเปิดประตูนะฮะ อันนี้ผมเรียนมานะบอกเรียนมาแล้วนะครับผ่าน หลักสูตรมาแล้วครับ
So let's make this one count.
เมื่อกี้นะครับจำได้ไหมครับเราทำอะไรนะฮะ มึงต้องเจอกู
We'll
เดี๋ยว
just back and get us some more.
นะเดี๋ยว โอ้ เราว้าวเหรอเดี๋ยวนะ แล้วไงอ่ะ ต้องกลับไปเอาน้ำมัน โอ้โห เอ็ม โดนน้ำมันแค่นี้ยังพลาดโอ้โห หัวร้อนเลยครับมีอาการ อะไรเนี่ยเอ็มจ๋าทำมันลงไป ขับแค่ตูดแค่นี้ โยนพลาดเย็ดเข้ มีอาการ หัวร้อน แวนโอ้โอ้โอ้ยแวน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  อือหือ ใจเย็นๆนะ
Get out there and fix it.
ออกมา
Stay put.
เฮ้ยเหนื่อยใจ มีความเหนื่อยใจครับ ครั้งนี้พลาด ถ้าพลาดอีกนะ ถ้าพลาดอีกนะเอ็มเลิกเล่นเถอะ <laughs> เลิกเล่นเถอะบอกเลย ไปแล้วครับ โอเค ขับไป โอ้อะไรเนี่ย ให้ขับรถไประเบิดประตูแค่นี้ มันยากตรงไหนเนี่ยน้องช่ำน้องช่ำก่อนดีช่ำก่อนดี ช่ำก่อนดีช่ำเฮ้ยมัวแต่เล่นมัวแต่เล่นเดี๋ยว โอเคครับ โอเค ดูขับรถด้วยเดี๋ยวนะเอ็ม ขับไปใกล้ขับไปใกล้ขับใกล้ขับใกล้เดี๋ยวพลาดอีกเดี๋ยวพลาด ต้องแบบจอเอาน้ำมันมา น้ำมันมา ขอจุดหน่อย มาใกล้มาใกล้ มีแรงโยนไหมแม็ก โอ้โหมีโยนนี่แค่นี้ประตูระเบิดเลยครับ
She's cracked open.
โอเคนะครับประตูเคลียร์แล้วเราก็เข้าไปได้
Must hurry. Wardens of this place murder on sight.
เฮ้ยมันตัวอะไรดูกระดูกไดโนเสาร์เหรอนี่กูอยู่เกิดยุคไหนเนี่ย อยู่ทางมาช่างเดี๋ยวโอ้โหนี่กูแค่แตะเนี่ย แตะหน่อยเดียวรถ
The fiends that tend this kind of cult don't like strangers.
กระเด็น กระดอนกระจอนกระจาย ขับไปครับเฮ้ย
No! Dangling man-killers everywhere!
มึงจะกรี๊ดทำไมช้ำใจเย็น
Be careful!
มากับพี่ไม่ต้องห่วง พี่ระดับเซียนโอ้โอ้ยนะโอ้เดี๋ยวหุยเหล็กผ่านหน้าไปเลย ทำไมมุมกล้องมันหมุนตามไม่ทันครับต้องใช้เมาส์คุม
More traps ahead!
บอกเลยแล้วทีนี้ขับเกียร์ต่ำไปเลยนะฮะ ขับเกียร์ต่ำเลยนะฮะ เอ้ย โอ้โหเมานิดหน่อยครับมัวแต่มอง อย่างอื่นนะฮะ ลืมมองทาง เย็ดเค ตอนนี้นะครับขับมา ผมบอกเลยระดับน้องเอ็มแล้ว มันความรู้สึกคนได้ยินไหมครับว่าเหมือนมันขับรถเกียร์ต่ำอ่ะ มันลากเกียร์ โอ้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  โอ้ใจเย็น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 โอ้โหเจอไอ้นี่ทีกูเสียหลักเลยใจเย็นโอ้โห ไฟลุกอย่างนี้นี่คืออะไรน้องเอมยังไปต่อได้นี่คือ ความจริงนะครับ นี่คือความจริงที่เราต้องเผชิญ รถกู ยังไปได้อีกยังไปทางนี้ยังไง เดี๋ยว โอเค โอ้ถึงแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> เอาไปกี้ไฟยังลุกเลย โอเคครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะ มาถึงจุดนี
There! Our prize,
้
ripe for the taking! Go, go quickly!
นะฮะเราต้องไปปลด
Only way to get up there is through those cave tunnels.
เลือก โครงรถบอดี้รถ ทางนั้นนี่เอง โอเคครับ
Get the cart in place down here.
ไง อะไรนะ
I'll lower the body onto it.
Yes, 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 yes!
เดี๋ยวใช่
She'll be ready,
เอา โครงรถลงมานะครับ
as I will.
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็
Oh, you'll be as grand on the outside as you are on the inside, my love.
พอหอมปากหอมคอเลย นะฮะ ไงก็ใคร ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้ก็สวัสดีนะครับ
Oh, that you and I would see this day, my magnum opus. Joy!
เดี๋ยวเรามา ดูรถ
อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ